สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ Honda City นะคะ รถยนต์ปี 06 ค่ะ เครื่อง 1.5 นะคะ เกียร์ดีมากๆนะคะ เข้าชิดๆทุกเกียร์เลยค่ะ ราคา 89,000 บาทนะคะทุกท่าน เครื่องเกียร์เนี่ยค่ะ สมบูรณ์ดีมากๆค่ะ ความร้อนปกตินะคะ วิ่งทางไกลได้สบายค่ะ สีสวยภายในก็สะอาดขับดีนะคะ เป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดงด้วยนะคะทุกท่าน เกียร์ธรรมดานะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ ภาษีปี 65 มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านตามรูปเลยนะคะ สีสันรอบคันก็ยังสวยๆอยู่เลยนะคะทุกท่าน บอดี้สวยๆเลยค่ะ เบาะก็ยังสวยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะ เป็นข้าราชการทหารนะคะ ดูแลไว้ดีมากๆนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะทุกท่าน ราคาเพียง 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจดูรถได้ที่วังน้อยจังหวัดอยุธยานะคะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ โทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับกันก่อนได้เลยนะคะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ ใครกำลังหาไว้ใช้งานนะคะ แนะนำรีบไปดูให้ไวเลยค่ะ ถ้าช้าไม่ทันคนอื่นนะคะ ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาแนะนำกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ